เกือบสุดดอยแม่สลองอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดองศา อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่เก้าสิบแปดบ้างก็เก้าสิบเก้า นี่เป็นอากาศที่ว่าเย็นมากนะครับ หมอกเต็มถนนเลย อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นี่ถือว่าเดือดเลย ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยติดออยกันนะครับ
ถือว่า
ยี่สิบสี่องศา นี่ขึ้นมาสุดของดอยแม่สลองแล้วนะครับ มาเทสอุณหภูมิน้ำมันเกียร์กันนะนี่เดิมๆเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศานะฮะอุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้จอดเกียร์ พี นะฮะ หมอกลงหนักมากอากาศเย็น เย็นเลยแหละครับเนี่ย อันนี้ที่พระธาตุบนดอยแม่สลองนะครับ อุณหภูมิเกียร์เริ่มลงแล้วเพราะรถจอดละ มาคันเดียวเลยครับฝนตก มานี้นะครับอุณหภูมิหม้อน้ำลงละเหลือเก้าสิบองศา อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ยังค่อยๆระบายลงเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ร้อยสี่ ร้อยสามละ ประมาณนี้นะครับ